ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูการขายไม้นะครับ ตอนนี้ไม้แถวบ้านอ่าอยู่ ประมาณหนึ่งตันนะครับตันละพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไป โอ้ ทางเข้าลานก็จะเละๆหน่อยนะครับนี่เลย ตอนนี้ขายไปแล้วนะผมขายไปแล้วสองเอ้ยเสร็จไปแล้วสองคันนะครับแล้วก็เหลืออีกสี่คันนะครับ โอ้ เดี๋ยวชนเขาด้วยฝั่งนี้นะ เดี๋ยวชนเขาเดี๋ยวชนเขา นี่นะครับก็จะเละๆหน่อยนะครับ นั่นบดีใครตกนะ ชิมแล้วสิ หมดแล้วบอก พามาดูสี่แยกหน่อยนะ ดินจะแฉะอย่างนี้ก็จะไปยากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ยากเท่ารถเปล่านะครับผมถ้ารถเปล่านี่จะยากนะครับ แต่ถ้าเป็นทุกหนักนี้นี่จะไปได้ง่ายกว่ารถเปล่านะครับเพราะว่ารถ มันจะกดหน้าทุกคันนะครับนี่เลยนะ ก็เพื่อนๆจะเห็นว่าการวางล้อของแต่ละคันก็จะมาสไตล์เดียวกันนะครับผมล้อจะไม่อยู่ตรงกลางนะครับล้อจะขยับไปทางด้านหลังเพื่อ ให้รถมันกดหน้านะครับพอกดหน้าแล้วต่อให้เป็นไม่มีดอกไงมันก็ไปได้นะครับ แต่ถ้ารถเปล่านี่จะไปยากหน่อยแต่ถ้าขนหนักนี่ จะไปง่ายกว่ารถเปล่านะครับ นี่นะก็แฉะๆนะครับผมดินเหนียวด้วยนะครับ ข้างล่างนี้ไม่ได้ปูไม่ได้เทพื้นนะครับเป็นดินนะครับ นู่นนะ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆดีกว่านะครับ โอ้ตอนนี้ร้อยยี่นะครับผม ใครมาเยอะกว่าเขาได้ไปแลน
หืม
ใครมาเยอะกว่าเขา
ไม่รู้
อันนี้ได้เท่าไหร่สองตันกว่า
สองตัน น่าได้อยู่สองตัน
อืม
ขึ้นเมื่อกี้มันเท่าไหร่วะขึ้นเมื่อกี้สามสามตันสอง
ขึ้นเมื่อกี้สามพันสอง ก็ได้สองสองพันสอง ประมาณประมาณสองตันสองเนาะ
น่าจะได้อยู่สอง
แต่ไม้มันไม่ใหญ่เห็นไม้ใหญ่ตอนนั้นไอ้ไม้อันนี้น่ะหนักก็
มันไม่ใหญ่
ประมาณ แต่โดนทุกมาประมาณนี้แหละมันได้ไอ้เกือบสามตันเนาะสองตันเจ็ดประมาณนั้นน่ะ
วันวันนี้มันตัดยาวเต็มกล่องเต็มกล่องเห็นมันหนัก
อืม นะนู่นนะครับร้อยห้าสิบนะครับ ไปได้หรือเปล่าตะลุงมาขวางทางไว้นะ เนี่ยนะครับรถเปล่ามันก็จะลื่นๆหน่อยๆนะครับ โอ้ยส่งอะไรนี่ท่อนี่ ทำไมอีก อ้าว ได้โอ้ เสียเปรียบเขาเนี่ยต้องไปขับซิ่งไปก่อนให้ให้ดินมันออกจากล้อก่อนเนาะ เฮ้ยไม่งั้นเสียเปรียบได้นี่ น้องไปแลน มันดินมันติดล้อก่อนติดล้อหน้าล้อหลังมันหนักเลยเนาะ ต้องไปขับซิ่งก่อนให้มันดินมันกระจายออกก่อนฮะ
เปลี่ยนล้ออยู่
อ๋อ รถคีบนี่ยังไม่เคยขับนะผมเคยขับแค่ ตัวบุงกีนะครับผมก็พอพอมีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับไมโครนะครับแต่ว่าตัว คีบนี่ยังไม่เคยลองนะครับ แต่ถ้าเป็นบุงกีนี่ก็พอ พอขับได้นะครับ แก้ขัดได้อยู่นะครับแต่ว่า ยังไงล่ะ จะทำแก้ขัดอพอได้นะครับสำหรับตัวผมเนาะก็ต้องฝึกปีนะครับไม่มีรถฝึกนะครับถ้ามีรถฝึกก็ไม่ยากนะครับ พอดีช่วงทำงานตอนนั้นพอได้ขับได้ลองนะครับก็พอมีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับ
เอาแค่สบายนะชีวิตเรา
แต่สนุกนะครับไมโครนี่
คุณอะไรยืนเอง สบายชีวิตยังเตี้ยวเตี้ยว
นี่นะครับตัวนี้รอยี่อีกคันหนึ่งก็อีทีนะครับผมเก้าห้าอัพร้อยสิบนะครับ แต่ว่าใส่ถังยันมานะคันนี้นะรองยันมาถังยันมานะครับ ลูกครึ่งลูกครึ่ง อ่า โอเคนะผมเสร็จแล้วนะ ไป โอ้ มันขึ้นแล้วนู่นฝั่งนู้นนะ มันขึ้นฝั่งนู้นแล้ว ก็เสียวความนะ ล้อฝั่งโน้นมันขึ้นเอ่อรองดินแล้วนะครับ อ่า พอแล้วไปตะลุง <laughs> มันขึ้นกองดินแล้วนะครับฝั่งนี้นี่ เอานะ อ๋อ โอเคทำงานคนเดียวนะครับก็จะ ช้าหน่อยโอ้ชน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  ไม่มีเสมียนนะผมก็ต้องรอรถเข้ารถออกนะครับ <laughs> อัน เอ้ย ไป พอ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 เดี๋ยวชนตัวรถเขา อะไรนะโป๊ไปช่างออกก่อนนะ อ๋อพ่อแกไปช่างออกก่อนนะผม ไป ทำงานคนเดียวนะครับ <laughs> นี่ครับมันก็ยังรับซื้ออยู่นะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะสำหรับมันนะ โอ้ หอบดีนะผมยันมานะแล้วก็สู้ดีด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูสักทีหน่อย นี่ต้องขับขับไปขับเล่นกันรอบนึงนี่เสียบเรียบเข้าให้เรามาล้อสะอาดสะอาดนี่เอาดินกลับบ้านนั่นนี่ หนักดินนะนี่ เอาไปไปเสร็จแล้วพี่รุ่น อ๋อเบานิ่มนะครับ เห็นหัวนี้ทำไมมันแปลกแปลกตานะ <laughs> แปลกตาได้เห็นตัวไอ้ระห้า เออ อ๋อ หอบดีนะครับผม ร้อยห้าห้าเอ่อ แซด ที ก็หอบดีนะครับผมก็ อาร์ ที นี่นะ อาร์ ที แซด ที นะครับ หอบประมาณหอบจังหวะหนึ่งนะครับผม อ๋อ เก้าร้อยห้าสิบ <laughs> อ่า โอ้เบรก เป็นแต่เก้าร้อยห้าสิบเลยนะครับเก้าร้อยกว่านะแต่ละคันนะครับก็มีดินด้วยนะครับผม ดินนี่หลายกิโลเลยนะครับติดล้อมานะครับ อ่า